สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราก็มาในสู่วิชาของม สาม นะครับวิชาอาเซียนศึกษานะครับวันนี้ก็จะมาดูในเรื่องของหน่วยที่หนึ่งเหมือนเดิมอยู่นะครับเรื่องของโครงสร้าง ASEAN แล้วก็ ASEAN Summit นะครับเรื่องนี้เป็นเนื้อหาที่พูดตามตรงว่าค่อนข้างจะน่าเบื่อนิดหน่อยนะครับแต่ก็จะพยายามพูดเนื้อหาให้กระชับแล้วก็สั้นที่สุดนะครับให้เข้าใจได้มากที่สุดด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โครงสร้าง ASEAN นะครับคืออย่างนี้ครับว่าในการทำงานต่างๆของหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆในโลกนะครับจะต้องมีเรื่องของโครงสร้างองค์กรนะครับอย่างโรงเรียนเราก็จะมีเรื่องของระดับเช่นผู้บริหารแล้วก็ระดับรองผู้บริหารแล้วก็ครูนะครับต่างๆฝ่ายแต่ละแต่ละฝ่ายกันออกไปนะครับซึ่งก็จะมีลำดับขั้นของเขานะครับซึ่งเช่นกันครับ ASEAN เองก็มีโครงสร้างเช่นกันครับซึ่งโครงสร้าง ASEAN นะครับหลักๆนะครับที่เราจะพูดถึงนะครับมีอยู่สี่นะครับสี่ขั้นสี่โครงนะครับสี่องค์กรหลักนะของ ASEAN นั่นคืออันแรกเป็นกลไกสูงสุดนะครับก็คือ การประชุมสุดยอด ASEAN นะครับอันนี้นะครับประชุมสุดยอด ASEAN หรือก็คือ ASEAN Summit นะครับในภาษาอังกฤษนะครับ ต่อมานะครับคือคณะผู้ที่จัดการประชุมนะครับก็คือกลไกสูงสุดเนี่ยถูกจัดการประชุมนะครับโดยกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มเบอร์สองนะครับก็คือคณะมนตรีประสานงาน ASEAN นะครับคณะนี้นะครับซึ่งรายละเอียดเชิงลึกเดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วต่อมาครับหัวหน้าทีมงานแต่ละประชาคมนะครับก็คือคณะมนตรีประชาคม ASEAN นะครับซึ่งคณะมนตรีนี้นะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสามกลุ่มนะครับก็คือตามของประชาคม ASEAN เลยนะครับก็คือด้านการเมืองการเมืองการเมืองและความมั่นคง ด้านเศรษฐกิจแล้วก็ด้านสังคมวัฒนธรรมนะครับซึ่งสามด้านนี้ก็จะมีทั้งหมดสามทีมงานนะครับของคณะมนตรีประชาคม ASEAN นะครับตรงนี้ แล้วก็ทีมงานที่เป็นฝ่ายลงมือกันลงมือทำงานนะครับก็คือองค์กรเฉพาะสาขานะครับคือมีสี่องค์กรนี้นะครับหลักๆนะครับในครั้งนี้ ซึ่งถ้าเกิดเราเอาเชิงลึกจริงจะมีเยอะกว่านี้แต่เราเอาเพียงเบื้องต้นเท่านี้นะครับ ทีนี้ครับมาดูครับกลไกแรกนะครับการประชุมสุดยอด ASEAN นะครับมีไว้สำหรับอะไรสำหรับในการกำหนดนโยบายนะครับในการทำงานของ ASEAN ในปีนั้นๆนะครับอย่างปีนี้เป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับก็เป็นการกำหนดนโยบายเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า หรือในการตัดสินใจประเด็นต่างๆเช่นในประเด็นของเรื่องของการจัดตั้งเขตการค้าเสรี ASEAN ก็มีการพูดคุยกันในที่ประชุมนะครับตรงนี้ ซึ่งตัวละครสำคัญที่ว่านี่คือในองค์กรการประชุมสุดยอดนี้ มีใครเข้าร่วมบ้างนะครับผู้เข้าร่วมก็คือผู้นำประเทศหรือผู้นำรัฐนะครับของประเทศสมาชิก ASEAN สิบประเทศนะครับการประชุมนี้ก็จะประกอบไปด้วยสิบประเทศนะครับ ASEAN หรือถ้าเกิดการประชุมนี้จะมีแขกรับเชิญเป็นกลุ่มองค์กรภายนอกก็ได้นะครับประเทศแคนาดาญี่ปุ่นหรืออะไรพวกนี้ก็มาร่วมได้นะครับถ้าต้องการที่จะมาพูดคุยกำหนดนโยบายกับ ASEAN ด้วยนะครับเราก็เปิดต้อนรับของอันนี้ด้วยนะครับ ต่อมาครับคณะมนตรีประสานงาน ASEAN นะครับหน่วยงานนี้นะครับหน้าที่หลักๆของเขานะครับคือจัดการประชุมสุดยอดนะครับในข้อที่หนึ่งนะครับ มีหน้าที่อย่างคือติดตามและรวบรวมงานของแต่ละเสาหลักประชาคมนะครับคือประชาคมแต่ละประชาคมเนี่ยทำงานอะไรมาแล้ว หน่วยงานนี้จะทำการรวบรวมเป็นหมวดเป็นหมู่นะครับแล้วมานำมาในการที่จะเข้าสู่ที่ประชุมนะครับของสุดยอด ASEAN นะครับ ระดับต่อมาครับก็คือระดับของอ้อไม่ใช่อันนี้ก่อนนะครับตัวละครสำคัญก่อนนะครับว่าคณะมนตรีประสานงานเนี่ยประกอบไปด้วยใครบ้างนะครับตัวละครสำคัญขององค์กรนี้นะครับก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของประเทศ ASEAN นะครับก็คือสิบประเทศนะครับก็จะส่งตัวแทนที่เป็นรัฐมนตรีในกระทรวงตรงนี้มานะครับเป็นองค์กรนี้ขึ้นมาเขาก็จะมีการประชุมกันในแต่ละปีของเขาว่าดำเนินการถึงไหนแล้วต่างๆนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นองค์กรย่อยอีกอันหนึ่งนะครับต่อมาครับอย่างที่บอกนะครับก็คือคณะมนตรีประชาคม ASEAN นะครับของทั้งสามประชาคมนะครับอันนี้ หน้าที่ในการติดตามนโยบายของฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับตนเองนะครับอย่างเช่นของในเรื่องของที่ประชุมสุดยอด ASEAN เนี่ยสมมติที่ประชุมสุดยอด ASEAN ระบุว่า ปีนี้เราจะร่วมกันในการต่อต้านเรื่องของยาเสพติดนะครับฝ่ายการเมืองความมั่นคงหรือฝ่ายสังคมวัฒนธรรมก็จะต้องนำนโยบายตรงนี้หัวข้อใหญ่ตรงนี้ไปปฏิบัติให้เกิดผลตรงนี้นะครับก็คือเป็นการทำงานของเขานะครับก็คือนำไปนำไปในการออกนโยบายที่เป็นยิบย่อยเข้ามาอีกนะครับให้ไปทำตรงนี้ขึ้นมา ตัวละครสำคัญคือเป็นลักษณะเป็นผู้แทนที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับคือได้การเสนอชื่อของแต่ละประเทศนะครับให้เป็นตัวแทนในองค์กรนี้นะครับแล้วก็จะมาเข้าร่วมตรงคณะมนตรีนี้นะครับ ต่อมาครับคือองค์กรเฉพาะสาขาองค์กรที่อยู่หน้างานนะครับ หน้าที่หลักๆคือทำตามมติที่ประชุมนะครับอย่างที่บอกครับสมมุติว่าในปีนี้ประเทศ ASEAN ต้องการจะในการต่อต้านยาเสพติดเขาก็จะทำการทำนโยบายเกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติดอาจจะเป็นเรื่องของการกุศลต่างๆเรื่องของมาราธอนการต่อต้านยาเสพติดหรือนโยบายเป็นองค์โครงการต่างๆขึ้นมาซึ่งก็จะเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับมติของที่ประชุม ASEAN หรือในเรื่องของที่ปัจจุบันให้ความสนใจก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า องค์กรเฉพาะสาขานี้ก็จะนำไปปฏิบัติซึ่งองค์กรเฉพาะสาขานี้นะครับก็คือกระทรวงต่างๆนั่นเองนะครับของประเทศแต่ละประเทศนะครับก็จะนำไปปฏิบัตินะครับอย่างถ้าเกิดเป็นเรื่องของอะไรเดียถ้าเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า ก็อาจจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขที่จะมาดูแลตรงนี้นะครับก็จะรับหน้าที่ตรงนี้ไปทำงานนะครับ ซึ่งจะสังเกตได้ครับว่าก็คือเขาจะทำการเหมือนกับอะไรอ่ะกำหนดนโยบายนะครับแล้วก็แล้วก็ส่งมาต่อมาที่คณะมนตรีประสานงานคณะมนตรีประสานงานก็จะรวบรวมงานแต่ละฝ่ายและส่งให้กับคณะมนตรีประชาคมคณะมนตรีประชาคมก็จะนำงานแต่ละฝ่ายที่ตัวเองเนี่ยวิเคราะห์พิจารณาแล้วว่าจะต้องการรูปแบบรูปลักษณะแบบไหนส่งไปที่องค์กรเฉพาะสาขาให้ปฏิบัติตามนะครับเป็นนโยบายมานะครับซึ่งเป็นโครงสร้างแบบนี้นะครับที่เราจะได้เห็นกันจะมีรูปให้ดูนะครับอ่ะอันนี้นะครับก็อ่ะที่ประชุมสุดยอด ASEAN นะครับ นโยบายตัดสินใจต่างๆของอันนี้คณะมนตรีประสานงานอันนี้ จัดประชุมนะครับรวบรวมงานสามประชาคม แล้วก็ติดตามงานหลักของประชาคมที่รับผิดชอบก็คือคณะมนตรีทั้งสามองค์กรนี้นะครับประชาคมทั้งสามนี้ แล้วก็องค์กรเฉพาะสาขาคือดำเนินงานตามมติที่ประชุมนะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับตรงนี้ ซึ่งในข้อสอบมักจะถามในแนวไหนมักจะถามในแนวที่ว่าหน่วยงานไหนจัดการประชุมสุดยอด ASEAN ซึ่งตรงนี้ก็ตอบไปชัดเจนเลยว่าคณะมนตรีประสานงาน ASEAN นะครับซึ่งตรงนี้เป็นข้อความเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาออกข้อสอบทุกปีครับตรงนี้นะครับ อ่ะทีนี้ครับมาดูรายละเอียดที่ลึกขึ้นมาอีกครับของกลไกการทำงานนะครับกลไกสูงสุดคือการประชุมสุดยอด ASEAN นะครับ เป็นกลไกที่ทำให้ ASEAN เนี่ยมีทิศทางในการทำงานนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ประชุม ASEAN กันเราก็จะไม่รู้ว่าแนวทางในปีนี้เราจะทำอะไรทิศทางไปทางไหนต้องการจะทำเพื่ออะไรเพราะงั้นแต่ละประเทศก็ทำนโยบายของตัวเองมาสเปะสปะไปในทิศทางคนละทางกันแต่ถ้าเกิดว่าที่ประชุม ASEAN บอกว่าอ่ะปีนี้เราจะส่งเสริมเรื่องของภาษา อ่ะก็ทำให้แต่ละประเทศเอานโยบายตรงเรื่องภาษานี้ไปต่อยอดให้เกิดเป็นผลงานออกมานะครับตรงนี้ ประชุมนะครับรายละเอียดตรงนี้สองครั้งต่อปีครั้งละสามวันคือประชุมหัวปีท้ายปี หัวปีเพื่อกำหนดนโยบายท้ายปีเพื่อติดตามผลงานของแต่ละปีของแต่ละของแต่ละการทำงานในปีนั้นๆนะครับตรงนี้ ทีนี้ครับถามว่าต้องจัดที่ประเทศไหนก็จัดที่ประเทศที่เป็นเจ้าภาพ ที่เป็นเจ้าภาพก็คือเป็นประเทศที่เป็นประธาน ASEAN นะครับ อย่างในปีหกสอง ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเพราะประเทศไทยเป็นประธาน ASEAN นะครับแล้วต่อมาปีหกสามนะครับประเทศเวียดนามเป็นเป็นประธาน ASEAN เพราะงั้นเวียดนามก็ต้องเป็นเจ้าภาพในการจัด ปีนี้เป็นของบรูไนบรูไนก็ต้องเป็นเจ้าภาพในการจัดแต่เนื่องจากในปีของหกสามกับหกสี่เนี่ยมีปัญหาเรื่องของโควิดนะครับทำให้เขาไม่สามารถจัดการประชุมตามปกติได้ก็เป็นการประชุมทางไกลไปนะครับ ซึ่งก็เป็นลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเกิดในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็จะประชุมในประเทศที่เป็นประธาน ASEAN อย่างไทยอย่างเวียดนามเขาก็จัดกันที่ประเทศของเขานะครับตรงนี้นะครับ อองค์กรที่ทำหน้าที่เตรียมการประชุมอย่างที่บอกนะครับคือคณะมนตรีประสานงานนะครับอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ อย่างนี้ครับนโยบายหรือทิศทางที่ ASEAN ให้ความสำคัญนะครับก็มีเรื่องของนี้ครับของครั้งล่าสุดนะครับครั้งที่สามสิบเจ็ดนี้เมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับเรื่องการรับมือเกี่ยวกับโควิดนะครับการลงนามข้อตกลงใน อาร์ เซป นะครับตรงนี้รายละเอียดเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงแล้วก็เอกสารรับรองต่างๆนะครับซึ่ง ก็เป็นรายละเอียดที่ ASEAN ให้ความสนใจแต่เราจะดูหลักๆแค่เรื่องของ อาร์ เซป กับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับตรงนี้ ถ้าพูดเร็วไปขอให้กดย้อนกลับไปดูนะเพราะว่าจะได้คลิปไม่ยาวเกินไปนะครับเพราะผู้ชมทางบ้านหลายท่านบอกว่าคลิปของครูนี้ค่อนข้างจะยาวนะครับไม่น่าดูไม่น่าฟังนะครับครูอาจจะสอนน่าเบื่อไปก็จะพยายามให้มันกระชับขึ้นนะครับตรงนี้ นะครับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันอ่ะทีนี้ครับ ต่อเนื่องนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงเจ้าภาพเจ้าภาพการจัดการประชุมว่าเป็นประธาน ASEAN นะครับก็ต้องมาดูที่ตำแหน่งประธาน ASEAN นะครับประธาน ASEAN นะครับเป็นตัวแทนสูงสุดของ ASEAN คือเป็นผู้นำ ASEAN นะครับหมุนเวียนตำแหน่งปีละหนึ่งครั้งตามปีปฏิทินนะครับคือรับตำแหน่งวันที่หนึ่งมกราและสิ้นสุดตำแหน่งสามสิบเอ็ดมกราขึ้นวันที่หนึ่งของปีหน้าปุ๊บประธานคนต่อมารับหน้าที่เลยแล้วถามว่าเขาจะเวียนตำแหน่งกันยังไงล่ะเขาเวียนกันอย่างนี้ครับตามชื่ออักษรภาษาอังกฤษของแต่ละประเทศสมาชิกนะครับคือ แต่ละประเทศสมาชิกสิบประเทศนี้เอามาเรียงตัวอักษรกันนะครับจาก A B C D E F G ไปถึง Z นะครับแล้วก็เรียงกันเพราะงั้น ในปีตัวอักษรตัวแรกที่เป็น A B C เนี่ย B บรูไนก็ขึ้นต้นก่อนต่อจากบรูไนก็เป็นตัว C Cambodia นะครับก็จะส่งต่อไป ซึ่งอย่างในปีหกสองนะครับที่ผ่านมาก็คือประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยก็เป็นประธานอาเซียนแล้วก็ส่งต่อให้กับ ที ยู วี V เวียดนามไงก็ส่งต่อให้เวียดนาม V แล้วก็ A B V แล้วก็ W X Y Z ก็ขึ้นมาที่ A B ก็คือบรูไน นะครับเพราะงั้นปัจจุบันก็คือบรูไนเป็นประธานอาเซียนแล้วก็จะต่อด้วยประเทศแคนโบเดียก็คือกัมพูชาในลำดับต่อไปนั่นเองนะครับตรงนี้ ไม่น่ามีปัญหาอะไร หน้าที่สำคัญนะครับหลักๆเลยนะเอาเน้นๆเลยนะหน้าที่หลักๆคือตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอาเซียนเช่นเมื่อมีเกิดเกิดภัยคุกคามอาเซียนขึ้นหรือมีประเทศในอาเซียนเกิดปัญหาขึ้นประธานอาเซียนต้องตอบสนองให้รวดเร็วและทันท่วงทีนะครับรวมถึงส่งเสริมผลประโยชน์ที่ดีต่ออาเซียนนะครับคือ อะไรที่มันดีต่ออาเซียนประธานอาเซียนต้องดำเนินการให้มันเกิดขึ้นกับอาเซียนนะครับ นี่คือหน้าตาของประธานอาเซียนคนปัจจุบันนะครับก็คือ ประธานประธานอาเซียนคนปัจจุบันก็คือสมเด็จพระราชาธิบดีฮัจจีฮัชชานาลโบเกียนะครับเป็นชาวบรูไนนะครับก็เป็นตำแหน่งสูงสุดของอาเซียนนะตอนนี้นะครับอย่างปีที่แล้วก็เป็นคุณอะไรนะเอ่อ ของเวียดนามนะก็นึกชื่อไม่ออกนะเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะ แต่ก่อนหน้าก่อนหน้าเวียดนามก็เป็นคุณคุณนายกของไทยนะครับที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับ อ่ะทีนี้ครับต่อมาครับตำแหน่งนี้เลขาธิการอาเซียนมักจะได้ยินชื่อตำแหน่งนี้บ่อยๆแต่เราก็ไม่รู้มันสำคัญยังไงนะครับ อาเลขาธิการอาเซียนนะครับเอางี้ก่อนว่าตำแหน่งนี้เขาได้จากไหนนะครับคือนี้ครับเขาจะได้จากการเสนอชื่อในที่ประชุมนะครับสุดยอดอาเซียนนะครับคือที่ประชุมสุดยอดอาเซียนเนี่ยจะเสนอชื่อนี้ขึ้นมานะครับชื่อของแต่ละคนขึ้นมา จากประเทศที่มีสิทธิ์นะครับคืองี้ครับประเทศที่มีสิทธิ์ในความหมายก็คือ เขาหมุนเวียนตำแหน่งเหมือนกับประธานอาเซียนตามตัวอักษรภาษาอังกฤษเพียงแต่ว่าเลขาธิการอาเซียนมีวาระห้าปีในการดำรงตำแหน่งนะครับ อย่างของปีอย่างของวาระก่อนหน้านี้นะครับก็คือ ประเทศ เวียดนามนะครับเวียดนามคุณเลเลืองมินนะครับก็เป็น เลขาธิการอาเซียน เขาในปีของคุณเลเลืองมินเนี่ยก่อนที่เลเลืองมินจะขึ้นมามารับตำแหน่งเวียดนามก็จะส่งชื่อนะครับมาในที่ประชุมว่ามีใครบ้างเป็นแคนดิเดตของเลขาธิการอาเซียนแล้วก็ให้ประธานอาเซียนแต่ละคนเนี่ยรับเลือกเลือกว่าจะเอาใครเป็นที่ประชุมที่เป็นเป็นเลขาธิการอาเซียนนะครับ แล้วสุดท้ายพอผลมติออกมาปุ๊บได้คุณเลเลืองมินปุ๊บคุณเลเลืองมินก็ได้รับตำแหน่งเป็นเลขาธิการอาเซียนนะครับ แล้วพอหมดตำแหน่งครับห้าปีต่อมาครบตำแหน่งปุ๊บ ประเทศบรูไนรับช่วงต่อนะครับต่อจากเวียดนาม ประเทศบรูไนก็จะส่งชื่อคนทั้งหมดมาทั้งหมด สี่ห้า คนนะครับแล้วก็ให้ประธานอาเซียนเนี่ยแล้วก็แล้วก็สมาชิกอาเซียนเนี่ยช่วยกันเลือกนะครับว่าจะเอาใครเป็นผู้เหมาะสมนะครับเพราะว่าเขาจะมีส่งรายชื่อที่เป็นอะไรอะคุณสมบัติผ่านมานะครับคุณสมบัติที่ผ่านที่ถูกต้องที่ต้องการเนี่ยมาแล้วก็ให้ช่วยกันเลือกนะครับ ซึ่งก็สุดท้ายก็ได้ตกมาที่คุณดาโตะปาดูกาลิมจอกฮอยนะครับเดี๋ยวมีรูปให้ดูนะครับ หน้าที่สำคัญครับถ้าพูดตรงๆนะครับนอกจากหน้าที่ที่เขาขึ้นมาข้างบนข้างบนกระดาษแล้วนะครับหน้าจอนะครับดูแลความคืบหน้าติดตามงานในที่ประชุมติดตามการประชุมต่างๆประสานงานทำงานอาเซียนภายนอกนอกจากนี้เขาพูดง่ายๆครับเลขาธิการอาเซียนเป็นตำแหน่งแบบยังไงอ่ะเอ่อ เหมือนหัวหน้าของเบ๊ครับคือต้องทำทุกอย่างครับอาเซียนประชุมที่ไหนก็ต้องไปเข้าร่วมหน้าที่ยังไงไปดูทุกทุกองค์กรเลยทั้งองค์กรตรงอะไร คณะมนตรีนู้นคณะมนตรีนี้องค์กรนี้คือต้องไปติดตามงานของทุกๆฝ่ายนะครับว่าถึงไหนแล้วนะครับรวมถึงติดตามเรื่องของมนุษยธรรมในประเทศต่างๆ ASEAN ด้วยคือติดตามงานทุกงานเลยนะครับแล้วก็เวลามีงาน ASEAN กับภายนอกเนี่ยองค์กรภายนอกเนี่ยต่างประเทศเนี่ยก็ต้องไปพูดคุยไปดูเป็นตัวแทนด้วยนะครับ ทีนี้ครับสำนักงานใหญ่ของเลขาธิการ ASEAN นะครับก็อยู่ที่กรุงจาการ์ตาอินโดนีเซียใครที่ดำรงตำแหน่งนี้ก็จะต้องไปทำงานที่อินโดนีเซียนะครับก็ถามว่าไปห้าปีก็ถือว่าคุ้มค่าเพราะถือเป็นเกียรติแก่วงตระกูลนะครับที่ได้เป็นเลขาธิการ ASEAN เป็นตำแหน่งใหญ่ๆนะครับของ ASEAN เลยนะครับก็เป็นเกียรติเป็นศรีแก่วงตระกูล ใครที่สนใจก็ลองดูนะอาจจะเป็นได้ในอนาคตนะแล้วก็อย่าลืมครูคนนี้ละกันนะ <laughs> เนี่ยนี่หน้าตาอย่างนี้ครับคุณเลขาธิการคนปัจจุบันนะครับก็คือคุณดาโตะปาดูกาลิมจ๊อกฮอยนะครับเป็นชาวบรูไน ก็ถ้าพูดอย่างนั้นพูดง่ายๆอีกทีก็คือว่าในปีนี้นอกจากประธาน ASEAN จะเป็นชาวบรูไนแล้วเลขาธิการก็จะเป็นบรูไนด้วยนะครับ ก็คือเป็นเออความบังเอิญที่มันตรงกันนะครับของอันนี้ นะครับ อันนี้คือสำนักงานใหญ่เลขาธิการ ASEAN นะครับเป็นตึกแบบนี้นะครับอยู่ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนะครับมีโอกาสก็แวะเวียนกันไปนะครับนั่งรถเมล์ไป <laughs> ไม่รู้ถึงไหม ทีนี้ครับรายละเอียดที่เป็น main idea topic สำคัญของครั้งนี้จริงๆคือนี้ครับคือการประชุมสุดยอดครั้งที่สามสิบเจ็ดนะครับครั้งล่าสุดนี้เองเป็น main idea ของวันนี้เลยนะครับ จัดขึ้นเมื่อไหร่เมื่อวันที่ สิบสองถึงสิบห้า พฤศจิกาเมื่อปีที่แล้วนะครับเป็นการประชุมทางไกลครับเหมือนในภาพที่อยู่พื้นหลังนะครับเพราะว่าสถานการณ์โควิดทำให้เราไม่สามารถที่จะประชุมแบบปกติได้นะครับอย่างของปีหกสองก็คือประชุมที่ Impact นะครับก็ที่มีการปิดโรงเรียนในกรุงเทพกันที่เราได้หยุดกันนะครับช่วงหนึ่งช่วงปลายปีครับก็นั่นแหละเป็นผลพวงจากการประชุมสุดยอด ASEAN แต่เนื่องจากคราวนี้เป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะครับก็มีโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดอยู่นะครับก็ต้องประชุมทางไกล รายละเอียดของการประชุมครั้งนี้นะครับ เอ่อเป็นการประชุมที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพในการจัดและเป็นเวียดนามครั้งสุดท้ายนะครับของตำแหน่งนี้นะครับ และเป็นการประชุมที่ไม่ได้มีแค่สิบประเทศครับแต่มีแขกรับเชิญอื่นๆด้วยนะครับก็คือ จีนเกาหลีญี่ปุ่นนิวซีแลนด์ออสเตรเลียอินเดียรัสเซียและอเมริกานะครับคือเขามีความสนใจในการทำงานของ ASEAN ก็มาเข้าร่วมประชุมนะครับหารือกับเราด้วย รวมทั้งมีแขกพิเศษอื่นครับก็คือองค์การอนามัยโลกกับธนาคารโลกนะครับเพราะว่าการประชุมในครั้งนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องโควิด สิบเก้า เพราะงั้นองค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ก็เข้ามาร่วมด้วยว่า ASEAN จะมีแนวทางดำเนินการยังไงบ้างนะครับเพราะการประชุมสุดยอด ASEAN ก็ถือเป็นการประชุมใหญ่ของภูมิภาคนี้ ส่วนธนาคารโลกที่เขาเข้ามาเนี่ยเขามาดูเรื่องของไอ้นี่ครับ อาร์ เซป เป็นองค์กรเป็นอะไรข้อตกลงความร่วมมือความตกลงเรื่องของเศรษฐกิจนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวรู้รายละเอียดอีกทีนึง อ่ะทีนี้ครับประเด็นแรกคือประเด็นเกี่ยวกับโควิดนะครับประเด็นที่สนใจในที่ประชุมนะครับมันสลับกันแปลกๆเนาะอ่ะประเด็นแรกเกี่ยวกับโควิดนะครับต่อมาเป็นเรื่องของ อาร์ เซป แล้วก็เรื่องการส่งมอบประธานตำแหน่งประธานนะครับแล้วก็การรับรองจันทรวิสัยทัศน์ ASEAN นะครับหลังจากปีสองพันยี่สิบห้านะครับ อ่ะดูแรกก่อนประเด็นเกี่ยวกับโควิดนะครับประเด็นโควิดนะครับก็โดยสรุปนะมีอยู่ประมาณห้าข้อที่ครูสรุปมาให้นะครับหนึ่งคือ ASEAN และคู่เจรจาพวกจีนเกาหลีญี่ปุ่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ย <coughs> ที่เราที่พูดถึงไปแล้วนะครับ เขาประกาศจะร่วมมือกันทำงานวิจัยพัฒนาวัคซีนและหับทำให้ไออะไรอะทำให้วัคซีนเนี่ยเป็นสินค้าสาธารณะที่เข้าถึงได้นะครับเพราะสุดท้ายแล้วผลประโยชน์มันก็ตกสู่มนุษยชาติร่วมกันนะครับถ้าเกิดว่าเราพัฒนาวัคซีนที่ดีและมีคุณภาพได้ต่อไปในอนาคตนะครับเพราะงั้นประเทศ ASEAN กับประเทศกลุ่มคู่เจรจานอกภูมิภาคก็ยินดีจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ หรือต่อมาครับประกาศจัดตั้งคลังสำรองอุปกรณ์ทางการแพทย์ ASEAN นะครับสำหรับภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขชื่อยาวมากนะครับย่อว่า อาร์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ คือเป็นองค์กรอะไรอ่ะที่ที่ที่ ASEAN กับต่างประเทศเนี่ยนอกภูมิภาคเนี่ยประกาศจะช่วยเหลือนะครับก็คือเป็นคลังสำหรับในการบริจาคอุปกรณ์ ประเทศที่พร้อมจะแจกอุปกรณ์อุปกรณ์ก็ไป บริจาคที่นั่นได้และประเทศที่ขาดแคลนหรือมีความจำเป็นก็ไปขอบริจาคไปขอรับบริจาคมาได้นะครับซึ่งประเทศไทยก็มีส่วนช่วยตรงนี้ด้วยก็ได้บริจาคอะไรไอชุด พี พี อี เครื่องวัดอุณหภูมิต่างๆพวกนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็ยาต่างๆก็คือช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเพราะ ASEAN เวลาเราร่วมมือก็ต้องร่วมมือไปด้วยกันลำบากก็ลำบากไปด้วยกันนะครับที่เราได้พูดถึงในวัตถุประสงค์ ASEAN ไปแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ครับ ต่อมาคือประเทศ ASEAN ต่างๆเนี่ยร่วมกันบริจาคเงินและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้กับกองทุน ASEAN เพื่อรับมือโควิด สิบเก้า ซึ่งไอกองทุนอันนี้ครับเป็นองค์กรเป็นกองทุนที่เอ่อไทยเป็นผู้ริเริ่มนะครับจากครั้งที่แล้ว ก็คือเป็นองค์เป็นอะไรอ่ะกองทุนที่เหมือนกับว่าบริจาคเงินเหมือนก็ก็คล้ายๆกับอันที่คลังสำรองอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับแต่อันนี้เป็นเรื่องของกองทุนนะครับก็คือมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เป็นข้อข้อที่ไทยเริ่มต้นนะครับตรงนี้น่าสนใจ ต่อมาก็คือการประกาศเปิดตัวศูนย์ ASEAN ด้านภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขและโรคอุบัติใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นความร่วมมือของ ASEAN กับญี่ปุ่นนะครับที่จะที่จะสร้างสร้างอันนี้ขึ้นมาก็คือเหมือนกับว่าช่วยเหลือทางด้านการแพทย์นะครับต่างๆนะครับโรคที่จะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับแต่ทีนี้ก็ยังมีปัญหาคือว่า เราจะตั้งขึ้นมาสร้างขึ้นมาประกาศเปิดตัวแล้วแต่ยังไม่รู้จะสร้างที่ไหนดีซึ่งประเทศไทยหรืออินโดนีเซียก็เสนอตัวนะครับว่าจะเป็น ศูนย์กลางตรงนี้ให้นะครับแต่ก็ต้องดูต่อไปว่าจะยังไงต่อ แล้วก็อันที่ห้าข้อสุดท้ายคือเรื่องของการฟื้นฟูหลังโควิดนะครับคือเขาจะให้ผู้ประกอบการรายย่อยรายรายขนาดกลางเนี่ยก็ได้มาได้รับการฟื้นฟูตรงนี้นะครับคือช่วยเหลือกันเพราะว่า ในท้ายที่สุดถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจฐานรากของชาวบ้านเนี่ยของคนธรรมดาเนี่ย ไปไม่รอดสุดท้ายเศรษฐกิจชั้นบนบนบนเนี่ยก็จะ ร่วงตามด้วยนะครับประเทศก็จะ เดือดร้อนกันหมดนะครับเพราะงั้นมันต้องไปด้วยกันนะครับเพราะก็คือส่งเสริมความรู้ดิจิตอลนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเรื่องของโควิด สิบเก้า ก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะ ค้าขายโดยตรงกันได้โดยสะดวกนะครับก็มีความตะกิดตะขวงใจเราก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบนะครับเป็นใช้เรื่องดิจิตอลนะครับ อันนี้คือประเด็นสำคัญนะครับของประเทศไทยที่เกี่ยวข้องนะครับ ต่อมาครับ อาร์ เซป นะครับ อาร์ เซป อาร์ เซป มันเป็นอย่างนี้ครับมันเป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจนะครับที่เกิดจากประเทศ ASEAN กับอีกห้าประเทศนะครับก็คือประเทศที่เป็นแขกรับเชิญของเราแหละครับที่เข้ามาร่วมด้วยครับออสเตรเลียจีนญี่ปุ่นนิวซีแลนด์เกาหลีใต้ซึ่งเขามาร่วมมือกับเรานะครับ คือพูดง่ายๆครับโดยสรุปนะโดยสรุปเลยนะ เขาทำเพื่อให้เศรษฐกิจการค้าในเขตอาเซบเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับเหมือนกับการจัดทำเขตการค้าเสรีไม่ต้องมีภาษีนะครับลดอุปสรรคการค้าเพื่อให้แต่ละประเทศในกลุ่มอาเซบเนี่ยทำมาค้าขายได้สะดวกและรวดเร็วลดปัญหาทำให้ประเทศ มีอะไรอ่ะมีเงินหมุนเวียนที่มากขึ้นเข้าถึงตลาดในกลุ่มนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ในเชิงข้อดีถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายรุกมันก็ได้ประโยชน์แต่ถ้าเกิดเรามัวแต่อยู่อย่างเดิมมันก็ทำให้เราลำบากซึ่งรายละเอียดอาเซบเนี่ย เดี๋ยวจะพูดถึงในคราวหลังนะครับอันนี้เอาคร่าวๆก่อนว่าอาเซบเนี่ยได้รับการลงนามในการประชุมครั้งสามสิบเจ็ดนี้นะครับก็คือเป็นเขตการค้าเสรีขนาดใหญ่ ที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ทีนี้ครับข้อต่อมาก็คือเรื่องของการส่งมอบตำแหน่งประธานอาเซียนนะครับก็ ส่งมอบจากของเวียดนามนะครับ สู่ประเทศบรูไนนะครับสู่ประเทศบรูไนก็อย่างที่บอกคือพระราชาธิบดีฮัจจีฮัสนาโวเกียก็รับตำแหน่งนะครับแล้วก็ประกาศนะครับแนวทางหลักการของอาเซียนนะครับก็คือ we care we prepare and we prosper นะครับก็คือเราใส่ใจเราเราเราใส่ใจเราเตรียมพร้อมและก็เจริญไปด้วยกันนะครับ ถ้าจะแปลแบบง่ายๆนะอันนี้แปลง่ายๆเองนะครับอันนี้ ต่อมาก็คือการจัดทำวิสัยทัศน์อาเซียนนะครับคืองี้ครับ อาเซียนเนี่ยเดิมทีเขาทำวิสัยทัศน์ไว้ถึงแค่ปี สองพันยี่สิบ นะครับเท่าที่จำได้นะเท่าที่เป็นเนื้อหาที่ครูเคยศึกษามาคือทำนิสัยวิสัยทัศน์ของอาเซียนไว้ถึงแค่ สองพันยี่สิบ ทีนี้ปัจจุบันมา ยี่สิบเอ็ด แล้วไง เขาก็ต้องจัดทำวิสัยทัศน์ตัวใหม่ขึ้นมาว่าหลังจากปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยอาเซียนจะมีลักษณะเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง ก็คือจัดทำขึ้นมาเพื่อให้เป็นทิศทางในการพัฒนาของอาเซียนนะครับแต่ทีนี้ก็ต้องดูต่อไปว่า จะเป็นลักษณะไหนเพราะว่าเขาแค่บอกว่าจะจัดตั้งจะจัดทำแต่ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างออกมานะครับ เพราะงั้นเนื้อหาวันนี้ก็ เร่งรีบมากพูดเร็วมากจบเร็วมากนะครับก็เอาไว้เท่านี้นะครับคราวหน้าเรื่องไหนก็เดี๋ยวมาดูกันต่อน่าจะเป็นเรื่องของประชาคมอาเซียนนะครับเอาไว้เท่านี้แล้วกันวันนี้การบ้านมีไหมรอดูแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้พูดเร็วก็ย้อนดูกันให้ได้ดูดูกันให้ดีนะครับขอบคุณมากครับนักเรียนทุกคน